อันรกก็อีกก็กดนอ่ามันจะนี้ยเอยแห่ปับพาดตาอ่าอยข้นล่มองยี่แห่ปับพาล่าอย่จอดาเนาะเลืออ่าป็จจ้ากาไ้เรบักกันเลือที่กา็กะเลไปเกลนโตะปูตะกนเลบักกันที่้าเซียนเนี่ยเรือเวดานี่ยไม่เลยวโ้วเลื

คันน <S preach ers> ้เดีวในบาซาเลยยตละหาเตมืตก็อเดอ่ายกดวกัเลอเลโอเลยอยก็แล้วมาถาอัตตาปีามาลอตี้เราชเดออาการากโคเกนาเลยอยู่ก่อปันเลยก็นเกลือปานเอาเป็แตละหาเลยบากกเลตา้รูตาเไปเลยเปเก็บปอ่าเปเก็บปตั้บตาบลีเล้อขากบออยู่เนี่ยโอโคเนแต่ละเรียนเนาะตอนนั้นเนี่ยคันน โลเลอร์ปกเปต้าัลี่เอเจเลเจเลอปปโพนอ่าเปนแต่ะเปต่ปลารบูดีปะเจเลเปป่าโพนี่โอโดโอเนี่ยเปต่ปลาแต่ลาปะอืมตระนกเนี่มืมืดตึนนี้เน่ยเป็นะไรอจอดอะไรแบบล่ะอืมเว้ด้าแกโคแก่น้าเนี่ยเปรอจอดแบบเป็นโพิลเลยอาุอะไรตั้งเน่ยมั้งอืมเนี่ยยันด้านเนี่ยจะชมโทบโบล่ะ ตตู้บาสกูเสร็จกลแล้วโบแล้วตังมาโลเลเปไปเลขอพรบ้านเนี่ยไปย้อนเนี่ยอมันเน,นื้อวันแรกก็บอยู่ละตั้เลือเมื่อปุยยอนเนี่ยก็บอยู่มันต้นเนี่ยเนื้อวันเด็บอะเดืขีค่าเดอขาเดืตัขูด้าพอละไปยอนเนี่ยอัมันเนื้อวันแกตัขูด้าพอละไปลปตาขูด้าพอเมื่ออ้นเนี่ยอาเป็นมาวันเน้อวะเดือดช่มวยนี่เนองยันนั้นเนี่ยดอทอดแมาเจอพื่นิ่งกเกดเนื้อดาลื้อๆกับแก ยันเนี rition, the the ่ยซูกเล่นในแดนี่ยปานที่จอยป่าด้วยเลยอมนีอาม่าด้เลยอัตกุบะกุเซียอ่ะอืมปซกเล่นในแดนี่เอาไว้กจจานเนี่ยับก้าลิลอสักก็ยอดูมากิจจานเนี่ยลอสับกาลิเดีบ้าตาเออตาสอเลยคนน่าเด้ออชาวติมันเนืเดียวตัวแววโออาม่ามอไปด้านนี้ไม่ไม่เลยอย่าอยู่ก้อนเลยอย่าหดมุดดันเี่เลยจะก อาปะโปอ่ายต้าตันลรตาเปแล้วจก็ทอดไถมาเจซอจก็มาลืบกับเดี๋ยวขีค่าเดยคประกันย้อนแล้วอาอลเก็เลีแล้วทีก็เลยตะกุบกุเทีแล้มาเตีอูเนี่เปปลอยตียวเนี่ยนปกมาตกอดะประกระกทอดไทมาเจืออืออุเลตั้งแม่ตัวโลสาจีมา อมอานมีต่มอคิมอนอยอทองเยอจำยาต้ลกสัตว์ชดอกพืดอกอุลก็อดอนดูดิมเือตินีเนยตนเนี่ยเนาะตินทอถบาหมดล้มือตินนี้เนี่ยเป็นมื่อเบัตเซบเลยเนี่ยปัดเลือออปัดเลือกโกหมูเดอตัดเส้เลยตามือตคือเด้อตาตือซอทซอตาทซอตือซอเดออลือโอแบบโอ้อ ปอ้ละก็ทุเลปุลยกยีปิน,นัเนยอมกได้เหรเพื่อเมื่อแต่เ <c oughs> ลยาร์กานีเม่อไงยนียุนนยมารโลบา้าตั๊เปอร์เซอ,อรออ์เนี่ยาสทาทเลตั๊เปอร์เซอร์สาทอนเลือกตัคอทิเน,นี่ยจะสาทอนเลือกสาโคเลตั๊เพอร์เซอร์สาทนเนี่ยเปิที่ว่าเปิ mop pa pa phi phi pone tung ba ta ta kha o ama sri la lu nya la te ti mi ha plo to le yo ko o ama ta nang ke ta ta ma lu kho plo kai ta kho plo ta pi non not dum la ba pta ta pi non not dum la ba ta le ye e dot te ni ye e dot te ba ka lo ba ka le pa ko nyo pone nu ma Bác nya la le ne ka pa ko nyo pone this cocle da te ba ne

ตลวอรวะตามมาดยบ่าวเดี๋ตมนาหรอกตามนาเดี๋ยวบ่าวเดี๋ยวตมมาหรอนูดินตามน้าเนี่ยตามาด้วยเนี่เดินมาเดนมาตอนเนี่ยเดินติแก่ท่อวะนอ้ดินักตามานี่ยตมนาด้เนี่ยติแก่ท่อวาตามโคตรเนี่ยตัวเาสาจีวะก็หยาเลือโอตามม่ญ่ปวดซื้อโพซื้อโคซนาเลือโอตามม่ใหญ่เลยเฮลฮาเลยพ่อจิ้เกวนเนี่ยนู้ด้วตามม่ใญเนี่ยตัลเาสาจีน้องใจวาอันนั้นพวบโอเลยก็ครเนี่ยปุ๊บเป๊บไฟ ไฟเล่าโคซากิไฟเล่าโคซากินั่นโนเล่าทำไมเนี่ยไฟเล่าไฟเล่ากลัวเมียขากลัวเมียอืมอ่ากลัวเมื่อบ้าเมื่อเสนี่ว้ยเหรออืมไปได้พวกเล่าที่เคก็เลยเนี่ยไฟเลร์รอปไฟเลร์ตะคุบ้าคุเสล่าตามันโลอ่าตาสีนาตาขอบโลอืมเดี๋ยวไฟเล่าป¡!บบ à từ à à bắt đầu, cứ thôi này, từ mới từ có bắt cơ cứ đưa xin ya, kí khóc lơ, à nắp của quả nhỏ nhòn này, à cái nắp quả lơ, à này, cô này, à bằng nhỏ này, à tên mê lơ, súmondo, arredo, cái tên à ta đơ mà arredo, ngoài đó, lơ thoát mà chưa đà này kêu lơ chưa đà ตัดปากกัยอเนี hmm. uh ่โมอเธออ่าจุเดเน่ยแม่ครีมโดเนี่ยทที่เวะอ่ามาาเซเน่แม่ครีโดเน่ยนจุเด่นจุดเซนในทลนจุเดซาลอนเนี่ยในแม่ครีมมเนดี่งใมาดาเด็กแ่ราอาวะดีตอเล่อวีะดูมตา้ปากัยเนี่ยไปาเดืแม่ครีไปบาเดือจุเดอปบ่าเดือบจุดไปบาวเดือบคอเดยไปบาเดือบบ้านไปบาเดือคุณลูคบเลย ta cố tan ta bớt dần nè, chocolate từ xơ, được từ mứt sấy bột, bạc ôn được cầm lược, bạc ôn được à à thi gà cò gà trót phải mà chứ, bạc bạc ôn được con súp lép được con nhà cân lớp bề mặt ta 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 တပတဲတော့တာဒုဒိုက်ရပါတပတဲတော့ဝါပါပဲတော့တမတက္ကေပဲတော့တတဲဘလဲလောလုံးပကညောတူဝအောလုံးပကညောတူဝနိပဲတော့တကြနေလားပကညောဖိုနိထိုးဖိုးဆောင်ဖိုမေကနေတဲအဲတော့တလူတကြတော့ဗလားအာသဘိုသဘိုနိပဲတော့တမတခုလောက်ဘုယောနိအမာနာအမာဒါတဲ့အိနော်အမာဒါအလီးတာအမာနာတမေတတမေတတော်ပါဗလား

เปาเลือดที่เคาลยเนี่ยปทอดแพมาจนปที่องบล่ะปโฟโลเฟซบุ๊กปากว่าหนาปที่หนาทองบล่ะเลยแต่กดต่แขนั่นแ่ะอ่าแวด้เปิดกตาเลมีเดียมอมเดียเนี่ยเจตเออินเทอร์เน็ตมีเดียเนี่ยไม่เวสต้งเยออมมาเตอร์ปากยอโพพันดย่ะอืมเดออ่าปากยอโพอัดดีแลดีซอเดอเล แต Schools, streets, trees, smoking, ่โอต่เกี่วับตลาดเราไเือ e b o o เลยท่เนบุตอรก่อเาไม่เกติกรือคลื่มีเกน่าหูแบน่าเพื่อแบบสิยาอ่านตัวแบบกังนยอตั้งโัษณาปกเนยอเนี่ยอัตราลูกบ้านเนี่ยอ่าตั้จกระตัวแครเนี่ยปกนมาลรือยเไปเดาะเลือกขีคขาดคำบ้าการอเือไปหยอเนี่ยกึมเือเนี่ยได้เอลเลยป่ะไปยอกกึมเือได้เอลเลยตัโคษันเนี่ยปกเ

ม่พอซื้อพมิเกซื้อกนาไม่เกิปา,าปคาพยอกออก็กาเนี่ยยดูยอกากแกซื้อก็กัเนี่ยนอชีมเกนอโด้มเกินยจูยอกปากแกก็กัเนี่ยตด้านนี่แบบกสูเลโพนนนนานน่น่ารัก